อันนี้เป็น linear regulator นะ ใช้ lm317 นะ อันนี้เราเพิ่ม ตัวเช็คกระแสนะทางไฟลบอะ R SENSE ใส่ op amp แล้วมา control SCR แล้วก็มาดึงขา adjust ลง9อันนี้ปรับโวลต์ อันนี้ลองช็อตดู พอช็อตเสร็จไฟมันจะติด นะฮะแล้วไฟมันจะออกมาได้แค่นี้เอง อันนี้จะช็อตนะแล้วกด reset ทำงานได้ต่อ ได้มา อันนี้หม้อแปลง 5 แอมป์สมัยโบราณตัวใหญ่หน่อย 20-30 ปีแล้ว